开封有个包青天，甜蜜无色变宋剑。剑豪气来相助，王朝马ใจฉันเปลี่ยน
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ map Obby นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะสามารถออกไปจาก โรงเรียนที่อันตรายได้ไหมนะครับผมกับครูหน้าเออหน้าอะไรอะหน้าส้นตีนหรือว่าหน้าเฮียอะไรดีอะ เอานะฮะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นโหมดบ้าหรือว่าเอาง่ายดีอะ ผมไม่เคยเล่นยากเลยว่ะ เออเดี๋ยวผมเล่นเอาง่ายดีกว่านะครับผม ดูนายสิ คุณไม่ได้เห็นเงินมื้อกลางวันฉันเหรอ อ่าฮะ ได้ฉันจะ อ่ะพบคุณหลังเลิกเรียน โอ้โห พบ ผมว่าไอ้เฮียนี่มันต้องเป็นเด็กเฮียเกเรแน่เลยอะดูทรงนะครับผม ผมว่ามันต้องเกเรมากแน่นอนนะครับคุณผู้ชม อ่ะไปฮะ เฮ้ยเด็กน้อยคุณคิดว่าคุณจะหนีไปไหนโอ้ my god เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะหนีจากไอ้เชี่ยนี่นะครับผมคุณผู้ชมเอาผมก็จะค่อยๆไปโอเคเก็บประตูไปนะฮะโอ้โหง่ายดายมาก แค่นี้มันก็ตามผมมาไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ผมจะค่อยๆไปนะฮะโอเค โอ้โหตอนนี้เสียงผมคือมาแบบอย่างรอรอเท่นะครับผม หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Roblox มานานนะครับผมเล่นแต่เกมฟรีควายดินดินน้ำมันนะครับผมตอนนี้ผมก็จะกลับมาเล่น Roblox นะครับผม นะฮะเพื่อนหนูๆเด็กๆน้องๆนะครับผมเอา เอาใจคนที่ชอบดู Roblox ในช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปนะฮะ โอเค โอเคง่ายอยู่นะครับเนี่ยเพราะผมมีประสบการณ์ไง ด่านเนี้ยผมว่าด่านนี้มันก็ภาพสวยเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย นี่ง่ายมาก ง่ายมากเลยฮะคุณผู้ชม ง่ายจะจัดนะครับ โอเคแล้วเรามาถึงตรงไหนละ อ๋อตรงนี้แล้วนะสินะ ง่ายมากครับคุณผู้ชม อะไรมันจะง่ายปานนี้ โอ้ยติดติดติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีสีมันหาย โอ้โหสีมันหายโอ้ยไอ้เหี้ยหายอีกแล้ว เอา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 สีมันหายเฮ้ย คุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งขึ้นไปนะครับผมเพราะสีมันหาย โอเคผ่านไปได้แล้ว หวังว่าตรงนี้มันจะเซฟให้นะ ผมว่ามันง่ายอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม ว่าเด็กน้อยก็สามารถเล่นได้นะด่านนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าไอ้ด่านมือเนี่ยทำผมหัวร้อนเลย เออ อุ้ย โอ้โห รอดว่ะ เยสเค ผมรอด โอเค ตรงนี้ก็นะครับผม ตรงนี้ก็ให้เอาโต๊ะมานะฮะ แล้วก็ วางนะครับ นี่วาง โอเค วาง วางนะครับผม นี่วางเสร็จปุ๊บนะครับผม แล้วก็เอาโต๊ะนี้มา อันนี้ก็ผมจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับผม เพราะผมตัวสูงนะ โอเค สุดยอด เฮ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่คุณ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมหนีจากไอ้เชี่ยนี่ก่อนนะครับผม โอ้โห วิ่งเร็วซะด้วยสิประเด็น วิ่งช้าอย่างกับเต่า โอ้เกือบโดนจับได้แล้วปะล่ะกู ผมจะค่อยๆรีบวิ่งเข้าไปนะครับผม โอเค มาถึงด่านนี้ละ โอเคนะครับ โอ้โห ง่ายมากนะฮะคุณผู้ชม อะไรมันจะง่ายปานี้นะครับ ง่ายจะจัด ง่ายมาก โอเค ผมสามารถผ่านไปได้แล้ว อันนี้ก็ผมยังไม่ตายนะครับผม ด่านนี้ อ๋อ ด่านนี้ ด่านนี้ก็น่าจะกระโดดขึ้นไปแหละ อ๋อ กระโดดขึ้นไปอย่างนี้ไง ไม่ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ ง่ายเอาเรื่องอยู่ เราแค่ต้องตั้งสมาธินะฮะ เราแค่ต้องใจเย็น โอเค ผมจะค่อยๆไป ผมจะค่อยๆไป ไม่ใจร้อนนะครับผม เพราะมันง่ายอยู่ เพราะมันง่ายไง โอ้มีเลื่อยด้วย โอ้โห เลื่อยแม่งโคตรอันตรายเลย โอเค ค่อยๆไปฮะ โอเค ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่ขอเปิดเสียงเกมนะครับผม เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอานะ อันนี้ก็ผมจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะ เดี๋ยวมันจะติดเยอะ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีต่อช่องกูนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาถึงข้างบนนี้แล้ว โอ้โห ดูไอ้นี่ดิ ฟันยืดออกมาเลย น้ำลายไหลด้วย โอ้ my god น่ากลัวมาก อะไรมัน อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอเค ตอนนี้ผมสามารถผ่าน ผ่านไปได้แล้วครับ คุณผู้ชม ผมแค่ต้องค่อยๆไปนะฮะ อย่าใจร้อน อุ๊ย อุ๊ย โอเค ผมสามารถผ่านมาได้แล้ว อันนี้มันโรงเรียนหรือว่าอะไรเนี่ย มีลาวาเยอะชิบหาย ลาวาอย่างเยอะ เยอะเกิน
เยอีตออะไรไหนบอกเป็นคนนั่งเล่นเกมทำไม
ควยไม่ต้องเสือกมึงไงเหี้ย
อยากตามน้องมึง
นี่นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะค่อยๆโดดไปนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ผมผ่านไปแล้ว ทำไมโรงเรียนนี้มันดูอันตรายชิบหายวะ จะโดดเรียนแต่ละทีนี่ผมไม่ก็ต้องเจออุปสรรคเยอะขนาดนี้ เฮ้ย เป็นกูนี่ลาออกแล้วไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้ผมใกล้ๆจะผ่านแล้วนะ ใกล้ๆจะถึงเส้นชัยแล้ว แล้วด่านนี้มันคืออะไรนี่ ไอ้ด่านนี้ผมต้องไปไงอะ เฮ้ย โอเค มันมาพอดี โอเค ผมรู้แล้ว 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 มันเล่นยังไง ผมรู้แล้ว โอเค ผ่านไปได้สักที เฮ้ย กว่าจะผ่านไปได้ โห ด่านนี้ภาพสวยมากเลย คุณผู้ชม โห ภาพสวยจัดอะ อุ้ย อุ้ย my god ค่อยๆไปฮะ อุ้ย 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 ผ่านไปได้ เฮ้ย ตอนนี้ผมใกล้แซงไอ้ผู้หญิงคนนั้นแล้ว โอเค กดปุ่ม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น กดปุ่มแล้วนี่ ไม่ เอา เอา ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ รู้แล้ว ประตูมันจะเปิด โอเค รู้เรื่อง เราขึ้นไปครับผม กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป โอเค ผ่านมาได้แล้ว อ๋อ แล้วอันนี้มันจะเป็นสปริง โอเค ง่ายอยู่ อุ้ยอุ้ย เกือบ เกือบ เกือบตก เมื่อกี้เกือบตก เกือบตกไปแล้วนี่ ผมจะแซงผู้หญิงคนนี้แล้ว แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ต้องกดปุ่มสามปุ่ม นี่ไง นี่ไง ผมต้องกดปุ่มสามปุ่มนะครับผม ไอ้นี่มันตามมาอยู่ ไหนว่า โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอล่อไอ้นี่มาหน่อย มาดี มาดี มา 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 ไอ้เอ๋อ ไอ้เกเร ไอ้คนที่ชอบรังแกคน ไอ้เด็กเหี้ย ง่ายๆคือเด็กเหี้ยนะฮะ โอเค ผมสามารถผ่านไปได้แล้ว คุณ คุณผู้ชม โอเค ไปแล้วจ้า ฮะ ตรง ตรง ตรงนี้มันยาก โอเค เพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆไปนะฮะผม ผมจะไปแบบ ใจร่มๆ ใจร่มๆ โอเค โอเค ใจร่มๆ โอเค ใจร่มๆ อุ้ย โอเค โอ้โห มันง่ายอยู่นะเนี่ย มันไม่ใช่ยาก ผมนะ ผมว่ามันง่ายอยู่ ไม่ก็มันง่ายมาก มันง่ายมากคุณผู้ชม ง่ายจะจัด อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ อะไรมันจะง่ายปานนี้ โอเค ผมสามารถผ่านมาได้แล้ว อุ้ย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  โฮลี่ชิต โอเค ผมผ่านมาได้แล้ว เยี่ยมยอด โอ้ย ตรวจสอบ เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วการโหการกลั่นแกล้งเหรอ อย่าบอกว่า ให้ฉันบอกคุณเรื่องเด็กของฉันไหมฉันเคยเป็นเหมือนคุณ อ๋อจนกว่านั้นฉันจะเข้าใจฉัน ฉันพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าฉันไม่มีเงินแต่เขาไม่สน อ๋อเขาไม่สนเขาเตะฉันเข้าไปในทะเลทราย และเมื่อฉันนั่งอยู่ที่นั้นร้องไห้ทั้งหมดที่เขาหัวเราะ ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่ถูก ถูกฆ่าอีกแล้วฮะถูกฆ่าฉันได้รับการฝึกฝนให้แข็งแกร่งเพื่อให้ฉันสามารถได้รับการแก้แค้นของฉันไม่อยากให้คนอื่น ฮะไม่อยากให้คนอื่นเรียกฉัน งั้นฉันก็แข็งแข็งแรงโอ้ ได้เวลาที่ฉันรู้ว่าฉันหมายถึงการเป็น The Broad Alpha และตอนนี้ฉันต้องชนะนายโอเยสเคมึงต้องชนะกู ไอสัตว์ ทำอะไรมือ ทำอะไรมือ โอ้โหนี่นะครับผมผลจากการบูลลี่นะครับผม อย่า อย่าบูลลี่คนอื่นไปมั่วนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยนี่ก็นะครับผมตามสเต็ปนะครับผม ยิงง่ายชิบหายเลย นี่เหรอนี่เหรอความแข็งแกร่งเอ้าแพ้แล้วเหรอ แพ้แล้วมันทำไงต่อ เอ้าเต้น โอ้ยชนะแล้วเย้เคมันวิ่งหนีออกนอกนอกโรงเรียนเลย เย็ดเอาชาติเอาชาติ เฮ้ยเอาเกิน เอาแล้วคุณผู้ชมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับ บ๊ายบาย